ต้องคิดไว้เสมอว่าตนจะเป็นพระได้เพราะวินัย ถ้าถอดวินัยออกจากตัวเสีย แม้จะโกนผมนุ่งผ้าเหลืองก็ไม่ใช่พระ นอกจากจะไม่ถือว่าเป็นพระแล้ว ชาวพุทธยังถือว่าผู้นั้นเป็นโจรปล้นศาสนาอีกด้วย มาถึงเรื่องสำคัญครับของเรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์เราเป็นผู้ครองเรือนเนี่ยจะประพฤติพรหมจรรย์ยังไงนะครับ หัวข้อการบวชนะครับ หัวข้อย่อยเนาะพรหมจรรย์ชั่วคราว เป็นที่แน่นอนว่าการประพฤติพรหมจรรย์เป็นการสร้างมงคลให้แก่ชีวิตจิตใจของเรา ซึ่งเป็นวิธีการที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกเฟ้นแล้ว ด้วยเหตุนี้พุทธศาสนิกชนจึงถือหลักว่าในชั่วชีวิตนี้ควรจะได้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างน้อยก็สักชั่วระยะหนึ่ง นั่นก็คือการออกบวชในศาสนา แม้จะทำไปไม่ได้ตลอดก็อาจลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาสได้ โดยที่พระพุทธองค์ก็มิได้ทรงตำหนิแต่ประการใด การบวชเป็นพระภิกษุนั้นเป็นการบำเพ็ญพรหมจรรย์ชั้นสูง คือข้อที่ 9 แม้จะกระทำได้เพียง1ปัก1เดือน หรือพรรษาหนึ่งก็ไม่ไร้ผล เหมือนเราได้ปีนขึ้นไปบนยอดเขาสูงๆพักอยู่ชั่วระยะหนึ่ง แล้วลงมาเบื้องล่างอีก ย่อมจะรู้จักภูมิเบื้องล่างดีกว่าตอนก่อนขึ้น ทั้งได้ฝึกกำลังกายกำลังใจไปในตัวในตอนปีนป่ายขึ้นไปด้วย เช่นเดียวกัน การที่เราได้ขึ้นไปดำรงอยู่ในพรหมจรรย์ชั้นยอดสักระยะหนึ่งแล้วกลับลงมา ย่อมจะรู้วิถีทางชีวิตและมายาของโลกมากกว่าก่อน เพราะฉะนั้นบัณฑิตจึงสรรเสริญการบวชและพยายามสนับสนุนบุตรหลานให้ได้ออกบวชแม้องค์พระมหากษัตริย์เจ้าพระประมุขของชาติไทย ซึ่งทรงมีพระราชภารกิจมากมายล้นเหลือ ก็ทรงปลีกพระองค์ออกทรงผนวดนานบ้างไม่นานบ้างตามแต่เหตุการณ์ เราผู้เป็นพุทธศาสนิกและพระสงฆ์นิกรก็ควรอย่างยิ่งที่จะหาโอกาสออกบวชสักครั้งหนึ่งให้ได้ จะเป็นกุศลและมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่ง ในที่นี้ข้าพเจ้าจะไม่บรรยายถึงการบวชโดยละเอียด เพราะท่านผู้สนใจอาจหาศึกษาจากหนังสือแบบเรียนทางศาสนาได้ แต่จะขอฝากข้อแนะนำสำหรับท่านที่คิดจะบวชชั่วคราวเพียงบางข้อคือ 1. ระยะที่ครบบวช สำหรับผู้ที่มีโอกาสน่าจะได้บรรพชาเป็นสามเณรสักชั่วระยะหนึ่งระหว่างอายุ 15-20 ปี ถ้าหาเวลาไม่ได้ก็ควรจะเป็นเวลาหลังจากอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ถึง 25 ปี หรือไม่ก็ถือว่าจบการศึกษาแล้วก่อนจะเริ่มจับงานอาชีพต่อไป ถ้าหากเป็นไปไม่ได้ทั้งสองอย่าง ควรคิดหาเวลาบวชเสียก่อนแต่งงาน แต่หากยังเป็นไปไม่ได้อีก ก็จะต้องทอดระยะไปจนถึงตอนวัยกลางคน หรืออาจเป็นตอนจวนปลดชราก็ได้ แต่ก็หาเวลายากมาก เพราะเป็นระยะงานการ บางทีบวชแต่ตัวใจไม่บวชด้วย อีกครั้งก็ปลดชราเลยส่วนผู้ที่มีความสงสัยว่าบวชก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงาน อันไหนจะอานิสงส์มากกว่ากัน ขอตอบไว้เลยว่าเหมือนกัน นี่แนะนำเรื่องระยะควรบวชไม่ได้เกี่ยวกับอานิสงส์แต่เกี่ยวกับระยะเวลาที่เหมาะกับงานและจิตใจของผู้บวชเท่านั้น 2. การเลือกสำนักบวชข้อนี้สำคัญมากการบวชจะได้ผลสักแค่ไหนหรืออาจไม่ได้ผลเลยก็อยู่ที่การเลือกสำนักบวชนี่เองวิธีเลือกจงเลือกสำนักที่มีการกวดขันการประพฤติธรรมและการกวดขันทางวินัยสำนักที่ดีพระอุปัชฌาย์อาจมีการอบรมสั่งสอนพระใหม่อย่างใกล้ชิดพูดง่ายๆคือท่านไม่ปล่อยเรามีการประชุมมีการให้โอวาทจนน่ารำคาญอย่างนี้ดีส่วนสำนักที่ไม่ดีท่านปล่อยปละละเลยบวชเข้าไปแล้วสมภารก็ไม่สนใจปล่อยให้อยู่คณะใครคณะมันบางทีตั้งแต่บวชจนสึกพระใหม่ไม่ได้สนทนาธรรมะธรรมโมกับพระอุปัชฌาย์อาจารย์เลยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ป่วยการบวชที่เราบวชก็หมายจะฝากตัวให้ท่านฝึกอบรมให้ท่านไม่เอาใจใส่เราจะบวชทำไมกุศลมิได้อยู่ที่ผ้าเหลืองนั้น 3. การรักษาวินัยต้องคิดไว้เสมอว่าตนจะเป็นพระได้เพราะวินัยถ้าถอดวินัยออกจากตัวเสียแม้จะโกนผมนุ่งผ้าเหลืองก็ไม่ใช่พระนอกจากจะไม่ถือว่าเป็นพระแล้วชาวพุทธยังถือว่าผู้นั้นเป็นโจรปล้นศาสนาอีกด้วยฉะนั้นเราต้องเรียนวินัยและศึกษาความหมายของวินัยแล้วศึกษาโดยเคร่งครัดอย่าเชื่อคำยุแย่ให้มัวปรารภเรื่องอื่นสึกออกมาแล้วจะเสียใจจนตายว่าบวชเสียผ้าเหลืองเปล่าๆ 4. การเรียนศาสนาควรใช้เวลาทั้งหมดในการศึกษาธรรมวินัยฝึกทำสมาธิและความรู้ทางธรรมะควรงดงานคุยเฮฮาไร้สาระ 5. การวางตัวในหมู่สงฆ์พระบวช3 เดือนควรถือประโยชน์ตนเป็นใหญ่ส่วนการช่วยเหลืองานของหมู่คณะให้ทำพอสมควรคืออย่าให้ถึงกับทำตัวเป็นเจ้ากี้เจ้าการเที่ยวเสนอบริการอย่างนี้อย่างนั้นงานเหล่านี้สึกแล้วค่อยช่วยท่านทำก็ได้ยังมีเวลาอย่าทำตัวเป็นเจ้าถ้อยหมอความเอากฎหมายบ้านไปค้านกฎหมายวัดผิดและน่าชังหากวัดที่บวชนั้นบังเอิญมีข้ออธิกรณ์หรือการแตกแยกในหมู่สงฆ์พระใหม่ควรวางตัวเป็นกลางและอย่าสนใจกับเรื่องทำนองนั้นมากนักงดออกความเห็นเสียได้เป็นดีเพราะเสียเวลาของเราและอธิกรณ์ที่พระใหม่แทรกแซงด้วยมักจะบานปลายฉะนั้นอย่าสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นดี 6. เรื่องนิกายสงฆ์เรื่องนิกายสงฆ์เป็นรอยบาดหมางอยู่ในวงสงฆ์พระเก่ามักจะถือเป็นเรื่องสำคัญแต่พระใหม่ไม่ควรทำตัวเป็นเครื่องมือของความแตกแยกบางสำนักมีการปลุกปั่นเสี้ยมสอนใส่ร้ายฝ่ายตรงข้ามให้เราฟังด้วยฟังเฉยๆแต่ไม่นึกตามนึกว่าไม่ใช่กงการของเราเพราะการประพฤติผิดๆถูกๆนั้นเป็นเรื่องของบุคคลย่อมมีอยู่ทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนปลายทางของชาวพุทธเราคือความสามัคคีกันให้พระทุกฝ่ายทำตามหน้าที่และมีสิกขาวินัยน่าเคารพไม่ให้มีการด่าว่าเสียดสีกันแต่การที่เราจะบรรลุจุดนี้ข้อสำคัญอยู่ที่ชาวบ้านอย่างเราต้องวางตัวเป็นกลางไม่สนับสนุนการแตกแยกด้วยพระบวชชั่วคราวก็เป็นสมาชิกของชาวบ้านเหมือนกันต้องช่วยกันสมานสามัคคีเคารพธรรมวินัยเป็นใหญ่ 7. การลาสิกขาบทการลาสิกขานั้นจะลาก่อนหรือหลังรับกฐินก็ได้อานิสงส์เท่ากันข้อนี้ให้ปรึกษาหารือและเรียนให้อุปัชฌาย์อาจารย์ทราบล่วงหน้าพอสมควรท่านจะได้ให้คำแนะนำในทางที่ถูกต้องจึงจะได้ชื่อว่าเป็นพุทธบุตรผู้ไปดีมาดีเมื่อลาสิกขาแล้วก็ควรไปเยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์และถวายเครื่องสักการะตามเทศกาลอันควรพรหมจรรย์ของหญิงอันนี้เป็น วิธีปฏิบัติของผู้หญิงแล้วนะถ้าบวชไม่ได้ทำไงนะครับการประพฤติพรหมจรรย์ของสุภาพสตรีไม่มีอะไรเสียเปรียบสุภาพบุรุษเลยพอถึงพรหมจรรย์ขั้นที่8ก็รักษาอุโบสถศีลและก้าวขึ้นขั้นที่9ได้เหมือนกันเพราะมรรค8นั้นทั้งคฤหัสถ์ทั้งบรรพชิตทั้งหญิงทั้งชายทำได้เท่ากันการบวชเป็นพระภิกษุเป็นเรื่องพิเศษจากองค์มรรคไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรคเรื่องผลฉะนั้นสุภาพสตรีเมื่อถึงคราวจะประพฤติพรหมจรรย์ให้พึงรักษาศีลอุโบสถถ้ารักษาได้ตลอดเช่นแม่ชีก็เป็นพรหมจรรย์ถาวรถ้ารักษาตลอดไปไม่ได้ก็ให้รักษาตามกาลอันควรเช่นรักษาในวันอุโบสถเป็นพรหมจรรย์ชั่วคราวเหมือนกัน นะครับก็จบไปเนาะสำหรับ มงคลข้อที่32นะครับ พรหมจารีหรือว่าการประพฤติพรหมจรรย์นั่นเองนะครับคือสาระสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ การแต่งตัวการโกนหัวการอะไรเลยสาระสำคัญอยู่ที่อย่างเดียวเท่านั้นความประพฤตินะความตั้งใจที่จะละสละเรื่องของกามบ้างเล็กน้อยเนาะไม่ได้แบบว่าต้องบวชเท่านั้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็คือบวชใจนั่นเองนะครับตอนช่วงที่ผมจะลาสิกขามาตอนที่บวชอยู่พรรษาหนึ่งนะตอนนั้นร้อยโทมั้งนะครับปี55นะจะ10ปีแล้วนะก็บวชอยู่พรรษาหนึ่งแล้วทีนี้เกิดอยากจะไม่สึกขึ้นมานะครับแต่ว่าเรายังมีภาระหน้าที่อยู่กับประเทศชาติบ้านเมืองนะมีภาระหน้าที่เกี่ยวกับครอบครัวนะครับก็เลยไปปรึกษาครูบาอาจารย์นะท่านก็เลยให้ธรรมะมาข้อหนึ่งว่าบวชเนี่ยมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ผ้าเหลืองนะครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมก็ตัดสินใจนะบวชวันละ10นาทีทุกวันเลยนะครับก็คือตื่นเช้ามาปุ๊บทำอะไรเรียบร้อยต้องนั่งสมาธิตั้งสติก่อนประมาณ10นาทีนะครับก็คือ นั่นนะคือการละเว้นชั่ววันละประมาณ10นาทีอย่างน้อยจิตสงบอะนะนั่นก็เป็นการบวชชั่วคราวแล้วนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูก็ได้นะครับสำหรับ พรหมจรรย์พรหมจารีหรือว่ามงคลชีวิตข้อที่32ตรงนี้นะครับหวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วก็ยังเหลือ33 34 35 36 37 38อีก6ข้อเท่านั้นเองหนังสือชุดนี้ที่อ่านมาทั้งหมดยาวนานถึงเกือบ200 EP เนี่ยก็จะจบลงแล้วนะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ